4-3 แล้วโยนะเฮ้ย โอ้ละ
Sorry ass DJ.
Yo what's up สวัสดีครับวันนี้คุณอยู่กับผมบังเอียดนะครับผมคนอื่นมาถึงก็ยิงพื้นกันนะครับด้วยดี เขายิงพื้นกันปอกแปกปอกแปก ส่วนบังเอียดก็มาแต่ yo what's up yo what's up นะครับผมเพราะนี่คือสิ่งสำคัญที่น้องๆได้ดูนะครับผม คุณติดได้ยังครับยังใช่ไหมครับยังไม่มีใครติดนะผมตอนนี้ผมโอเคสำหรับ EP นี้ก็เห็นดำๆอยู่ที่คอนี้ใช่ไหมนี่ไงน้อง ก็พอแค่นี้นะครับอ๋อไม่ใช่นะครับผม ก็ประมาณนี้นะน้องบังเอียดเดี๋ยวบังเอียดจะมา ติดกล้องที่อกลาวนะ แต่ว่าจะเล่นตำแหน่งไหนก็ยังไม่รู้เลยเดี๋ยวดูความฟิตก่อนถ้าฟิตก็ตีถ้าไม่ฟิตก็ ชงถ้าไม่ชงก็นั่งดูถ้าไม่นั่งดูก็เล่นเสริมนะโอเคเดี๋ยวเรารับไปมันก็ได้เลยเดี๋ยวมันจะมี2กล้องนะกล้องโทรศัพท์ด้วยแล้วก็กล้องนี้ด้วย เดี๋ยวเราไปลุ้นกันว่าวันนี้บังเอียดจะขายพร้าวหรือว่าขายเทะหรือว่าขายไก่โอเคตามไปรับชมมาได้เลย เอา3-3ที่แม่นเสิร์ฟลูกโยน อย่างสวย โอ้ ลูกกันวอร์มครับ เอารุนๆเลย พร้อมพุงๆเลยเอาโยนอะไรโยนอะไร เอาปนีนี่เอง เล่ลูกโวนนะเออ 1-0โอ้ยโอ้ยโอ้ยลูกพี่แม่นโจเปาแล้วครับ 1-0โอ้ยโอ้ยแม่นมายินไก่แดง ผ่อนวงแล้ว1 เต้า ฮบ อัลลอฮ์เรียกจะเรื่องไม่พ้นเลยมา บังฟัดโฟกัสผิดที่นะครับก็เลยทำให้ตอนนี้แต้มนำแล้วแต้มนำแล้วโอเคเฮ้ย ครับ 2-1ดูกังเขาโยนบ้างครับ โอ้ยไม่มีอะไรครับ 1-3 เอ้า เอ้า 1-4 ครับลูกพี่ 1-4แล้วครับ 1-4แล้วไปครับไป เฮ้ย ยกแล้วครับ เตะนะเตะโยมตายเสื้อ เร็วมาไอ้กวาง 4-2 อู้ ก้าวหน้าเลยเหรอ ดูเสือดำหนาไม่ได้วะ ควัดหวาเสือดำหนาได้วะ วัดเก็บทุกระยะเลยครับตอนนี้ครับบังวัดครับ เหนื่อยครับเหนื่อย 4-3 เหมือนกันทั้งทีมครับ ยนต์สวยครับ ไม่ต้องบล็อกครับเกี่ยวอย่างเดียวครับ เกี่ยวครับ 4 เต้า ว้ยยอดสุดโทษทีครับยังไม่ถึงครับ 5-4หันหัวมาแล้วตอนนี้เปิด ยก แรงโดดไม่มีเลยเนาะ เฮ้ย ชาโดยนักกองให้เนาะ โอเคนะน้องๆพี่ตีลงหมดทุกลูกนะเพราะน้องไม่สามารถเห็นมุมอื่นได้3-5 3-5 โอ้ย โอ้ยตายเลย 6-3โอ้หล่อยอดนั่น สวยครับแม่น เล่นได้ เราไปแล้วเกี่ยวเกี่ยววัดยก
แม่มาก็พูดเต้น
โอ้ย ป่าบัวเร็วเว้ย ป่าบัวเร็วนั่นป่าบัวเร็ว นักมาลูกพี่นั่น เสือนักมา
เดี๋ยวช่วงกูตามไม่เต้นเนาะ
วันนี้เนี่ยมันพัดตรงนี้ เฮ้ยเลยไหมเต็ม 7-3ไหม
ถูกไหมมึงอย่าไปชนซ่ามึงอย่าไปชงซ่าคน
7-3อะไรบัวน่ะช่วยแกตาย เปิดเร็วเกี่ยวอย่างเดียวไม่ต้องบล็อกเกี่ยวอย่างเดียว ยกเร็ว โอ้ ล่าชา เติร์4-4-7สวยครับ โอ้ยโอ้ยเปิดได้ ยกได้ เกี่ยวเว้ย โอ้ย 8-4ครับ 8-4เว้ย ตรงนี้เหลี่ยมดีกว่าทำนู้ครับ เปิดยก โอ้ ปั่น เกี่ยวเกี่ยว โต เฮ้ย58ออกครับออกครับลูกนี้ออกครับ เช็คครับเช็คลูกนี้59 59ครับเอาทุนครับ เฮ้ย เปิดโอ้ยสุดมุม69 96ตอนนี้บังฟัดหันมั่วหมดแล้วครับ เพราะเหยื่อไม่มาครับบังฟัดก็เลยหันหาเหยื่อครับตอนนี้ เดี๋ยวพอเหยื่อมาก็เรียกลูกพี่แม่นทันทีครับ96โยนดีเปิดได้เกี่ยวอย่างเดียว ว้าวลูกนี้ครับพี่โจยิงนกควักครับ เต็มเต็มครับช็อตนี้ครับยกไลเลย06โอ้ยลิกโอ้ยตีลังเส้นเลยอ่ะ ทกเกี่ยวกันนะทกตีรับว้าวบอกได้แล้วโอ้ ทำนี่ได้วะทำนี่ได้วะ เสือขวาเสือขวาทำนี่ได้วะเสือขวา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  ไม่แก่กันเลย5 เมตรไปเลยถึงเมตรเลยมั้ย อ๋อไป6เอ้ย06อ๋อดูที่06สวย โอ้ เช็ค ช่วยเลยไปเลยเอามา07เอาหนึ่งก่อนลูกปีหนึ่งก่อน ช่วยพี่ รอ เสื้อแดงเสื้อแดงวัดเสื้อแดงวัดเสื้อแดง วัดเสื้อแดงอ๋อ <laughs> ตอนนี้กำลังหาเหยื่ออยู่ครับ หาเหยื่อคนใหม่เอาครับ80ครับเสือมาครับ เออ ตีนั่นตีนั่น80เปิดยกสวยวัด เสิร์ฟดีครับ90เฮ้ย ดูดิเลยดูดิเก้าดูเลย มาได้นะคว้าได้ลูกพีนัก เว้ยขอบคุณครับ91เอาร่องก่อนเอาร่องก่อน เปิด ช่วยยกวัด อย่างแจม อย่างแจมเว้ย29ตีดีไหมพี่ 29ครับ29ครับ สวยครับ โอ้ยเปิดดีไม่ต้องบล็อกครับเกี่ยวครับเกี่ยว ว้าวหล่นครับ2-0สวยครับ เกี่ยวครับเกี่ยว เปิด3-0เอาสี่ก่อนครับขึ้นเต้น สวยครับ เปิดแล้วครับ เปิดดีครับตีแล้วก็เกี่ยว อุลออกครับออก เฮ้ย มังทันแบก บังเล็กกลัวโดนเกี่ยวใช่ไหม เอาลูกสุดท้ายครับ เฮ้ย เตะพลาวครับบอกเขาดีมาแล้วครับ เตะ ยังหนัวยังเสิร์ฟลูกเล็กอยู่เลยครับ 1-4ว้าวสุด 2-4ดูดีนะครับ ส่งเสียกับไปเร็วเสือ ไปเร็ว พระเจ้าแรกวันนี้ โอเค2-4สูสีแล้วเปิดมา สูสีแล้ว2-4เนี่ยลูกนี้ปิดเกม ใหญ่ก็ตัดในข้าวเซ่เลย อันน่ะเปิดวัดรองยกเลยหน่วยนี้จังแน่นอน อ๋อ ล็อกเลยอย่างนี้หน่วยนี้เกม เฮ้4-3อะไรอยู่นะเฮ้ย โอ้ละ มันเล่นในมือหน่วยนี้พ้นไปแล้วยกขึ้นก่อน โอ้ยทั้งหน้า ทั้งหนู ลูกนี้เราหมดเวลาเลยครับลูกนี้ครับ โทษ สีเต้าเลยเว้ย นอกเกี่ยวลูกตีบังลิกมันปักแตกเลยหนูว่ากระแตกมาแล้ว เอาสีเต้า สวยครับ โอ้ยเจ็บแล้วเจ็บแล้ว โทษ เดี๋ยวว่าเซนถูกอะไร อ๋อ เอา1-4 1-0 1-5 4เปิดยก โว้ เกม เป็นยังไงบ้างครับน้องๆสำหรับวันนี้ ที่บังเอียดเล่น ครับ กากใช่ไหมน้องๆไม่เป็นไร ต่อเช้าเอาใหม่ นักรบไม่มีวันหยุดอย่าเพิ่งนับศพถ้านบจะมาอ่านเอ้ยติ๊กครับโอเคถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ท่านอย่าลืม subscribe แล้วพบใหม่ในปีหน้า อย่าลืมกดติดตามตรงนี้นะครับผมแล้วก็ไปดู playlist ตรงนี้ครับผมอะจึงอะจึงอะจึงปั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 งโอเค